ครับเชิญท่านรสนานะครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาวรสนาโตสิตระกูลสมาชิกวุฒิสภากรุงเทพมหานคร ดิฉันจะขออภิปรายตั้งข้อสังเกตต่องบประมาณรายจ่ายแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในภาพรวมนะคะ โดยจะพิจารณา การจัดสรรงบประมาณตามยุทธศาสตร์ที่รัฐบาลได้กำหนดไว้ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด แปด ยุทธศาสตร์กับอีกหนึ่งหมวดค่าดำเนินการภาครัฐ แต่ดิฉันคงจะ พูดเพียง สามถึงสี่ ยุทธศาสตร์เท่านั้นเนื่องจากว่าเวลามีจำกัดนะคะ คือในยุทธศาสตร์ที่ว่าด้วยการพัฒนาสังคมคุณภาพชีวิตและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมนะคะซึ่งเป็นยุทธยุทธศาสตร์ที่สามแต่ต้องถือว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่มีงบประมาณสูงที่สุดคือ สามสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณรายจ่าย สองล้านเจ็ดหมื่นล้านนะคะ ซึ่งใน ยุทธศาสตร์ดังกล่าวนั้นเนี่ยที่มุ่งเน้นในเรื่องการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมโดยการใช้งบประมาณ แต่ดิฉันเองเห็นว่า ยุทธศาสตร์ดังกล่าวนั้น อาจจะเหมือนดังที่มีเพื่อนสมาชิกเปรียบเปรยว่าการที่รัฐบาลจะเอาปลาไปให้ชาวบ้านนั้นไม่เพียงพอ ควรจะสอนให้ชาวบ้านรู้จักตกปลา แต่ดิฉันมองไปไกลกว่านั้นนี้คิดว่าที่จริงชาวบ้านเขาตกปลาได้อยู่แล้ว รัฐบาลจะไม่จำเป็นต้องใช้เงินไปอบรมสั่งสอนให้ชาวบ้านตกปลา แต่เพียงแต่รัฐบาลอย่าไป ยึดเอาแหล่งน้ำแม่น้ำทะเลของเขาที่เขาสามารถหาปลาได้ต่างหากคือปัญหาสำคัญ ดิฉันเองคิดว่าส่วนที่ทุกคนไม่ได้มองหรือแม้แต่รัฐบาลเองนะคะดิฉันในฐานะที่เป็นกรรมาธิการงบประมาณเคยตั้งคำถามกับทางกระทรวงการคลังรวมทั้ง คณะเศรษฐกิจการคลังสำนักงานเศรษฐกิจการคลังว่าในงบประมาณภาพรวมทั้งหมดที่มีงบประมาณรายจ่าย อยู่สองล้านเจ็ดหมื่นล้านนั้นเนี่ย มีรายได้ที่เก็บจาก ภาษีทุกประเภทอยู่หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นล้าน แต่ในจำนวนเงินหนึ่งแสน หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นล้านนั้น มี รายได้ที่มาจากทรัพยากรธรรมชาติหรือที่เราเรียกว่าค่าภาคหลวงหรือสัมปทานที่ได้มาจากทรัพยากรทุกประเภทนั้น เพียง สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านกว่าๆเท่านั้น ซึ่งเทียบแล้วเนี่ยประมาณ สองจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดซึ่งถือว่าต่ำมาก นะคะเนื่องจากว่าดิฉันคิดว่าคนไทยเนี่ย อาจจะเป็นคนส่วนใหญ่นะคะในประเทศนี้เนี่ยเป็นยาจกที่นั่งอยู่บนกองสมบัติอันมหาศาล แล้วดิฉันคิดว่าอันนี้แหละคือโครงสร้างที่ไม่เป็นธรรม ที่ถ้าหากรัฐบาลจะกำหนดยุทธศาสตร์ในการลดความเหลื่อมล้ำนั้นจะต้องหันมาพิจารณาในเรื่องการลดความเหลื่อมล้ำ โดยโครงสร้าง ซึ่งดิฉันเองก็จะนำเสนอ ถึงท่านรัฐถึงท่านประธานผ่านไปยังรัฐบาลนะคะ ดิฉันขอยกตัวอย่างรายได้ จากทรัพยากรธรรมชาติที่เราเรียกว่าค่าภาคหลวงนั้นเนี่ยงบประมาณส่วนใหญ่นั้นได้จากค่าภาคหลวงของ พลังงานหรือแหล่งปิโตรเลียมนะคะ ดิฉันขอภาพ ที่หนึ่งนะคะถ้าจะกรุณาเนี่ยฉายภาพมาที่ตรงกลางเนี่ยเพื่อว่าคนจะได้มองเห็นได้ชัดเจนขึ้นนะคะ ภาพแรกนั้นเนี่ยคือ ภาพของ รายได้ที่มาจากการขายปิโตรเลียมกับค่าภาคหลวงนะคะ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะคะ คือ ที่จริงแล้วจะเห็นได้ว่า มูลค่าของการขายปิโตรเลียมนั้นเนี่ย สูงมากนะคะ ในขณะที่ค่าภาคหลวงเนี่ยต่ำ ดิฉันคิดว่าภาพมันจะไม่ค่อยได้สื่อนะคะดิฉันจะพูดให้ฟังว่า มูลค่าการขายปิโตรเลียมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีมูลค่านะคะถึง สองจุดหก ล้านล้าน ในขณะที่ค่าภาคหลวงนั้นได้เพียงประมาณ สามแสนสองหมื่น กว่าล้านเท่านั้นเอง มีมูลค่าเพียง สิบสองจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งนี้ถือว่าเป็นมูลค่าที่ต่ำมากนะคะ ในขณะที่ถ้าลองไปดูอย่างสัมปทาน ปิโตรเลียมเนี่ยในประเทศอื่นซึ่งบริษัทน้ำมันในประเทศไทยนั้นเนี่ยไปขอสัมปทานเนี่ย ปรากฏว่าไม่ใช่เพียงแค่ค่าภาคหลวง เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะที่เราได้รับแต่ปรากฏว่า ยกตัวอย่างพม่าหรือกัมพูชาที่ประเทศไทยได้ไป ได้สัมปทานนะคะ นอกจากค่าภาคหลวง สิบเปอร์เซ็นต์ ยังมีส่วนแบ่งรายได้ นะคะรัฐจะได้ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากน้ำมันก๊าซจะได้ สี่สิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทีนี้ดิฉันคิดว่าคงจะไม่พูดไปถึงเเรื่องตรงส่วนของน้ำมันอีกนะคะมาดูทรัพยากรอย่างอื่นนะคะ นายศักดิ์สิทธิ์ตรีเดชอดีตปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติที่เพิ่งเสียชีวิตไปนะคะ ท่านเคยกล่าวไว้เมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ว่า จากการตรวจสอบแหล่งแร่ทองคำในประเทศไทยขณะนี้ตรวจตรวจพบว่าเรามีแร่ทองคำถึง เจ็ดสิบหก แห่งครอบคลุมพื้นที่ สามสิบเอ็ด จังหวัด มีแร่ประมาณ เจ็ดร้อย ตันนะคะมีมูลค่าล้านล้านบาท ในปี สี่สิบเก้า ไทยผลิตทองคำได้ สามจุดสี่เจ็ด ล้านกรัมนะฮะมูลค่า สามพัน ล้านแต่ว่าปรากฏว่าเราได้เงินเพียง หกสิบสี่ ล้านนะคะแล้วปรากฏว่าเมื่อมีการปรับ รถเนี่ยก็จะมีการปรับขึ้นเพียงเล็กน้อยในขณะที่การทำแร่ทองคำนั้นทำให้เกิดสารไซยาไนด์นะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยดิฉันคิดว่าค่าภาคหลวงดีบุกนะคะ เดิมหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบาทต่อกิโลปรับใหม่นะฮะเหลือ สามสิบเอ็ดบาทต่อกิโลซึ่งลดลงถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ปัจจุบันนั้นดีบุกตลาดโลกนะคะขึ้นไปจาก แปดพัน เหรียญต่อตันเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญเพิ่ม แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปีที่ผ่านมาปีห้าสามนะคะเราเพิ่มการผลิตดีบุก หนึ่งพันสองร้อย ตันแต่ได้เงินเพิ่มเพียงสิบสามล้านบาท อันนี้ไม่รวมถึงลิกไนท์นะคะมีชาวบ้านมาร้องเรียนกับดิฉันเนี่ยเขาบอกว่าที่อำเภองาวในจังหวัดลำปางตอนนี้เนี่ยนายทุนร่วมกันที่จะไป ทำลิกไนท์กันกว้านซื้อที่ดินจากชาวบ้านในพื้นที่ที่เป็นป่าสงวนที่ชาวบ้านทำมาหากินนี่คิดว่าสิ่งเหล่านี้นะคะ เป็นสภาพที่เกิดขึ้นเรามีแร่ต่างๆในประเทศไทยเนี่ยจำนวนมหาศาลนะคะ แร่ที่มีราคาสูงๆนะคะ ปรากฏว่าได้ ค่าภาคหลวงต่ำมากนะคะซึ่งถ้าเราลองไปดูนะคะว่าค่าภาคหลวงจากแร่ทุกชนิดเนี่ยไทยได้แค่แปดร้อยล้านในปีห้าสี่นะคะ ในขณะที่กรมอุตสาหกรรมแร่ใช้เงินงบประมาณครึ่งหนึ่งแล้ว เกือบสี่ร้อยล้านที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งนั้นเนี่ยดิฉันคิดว่าอาจจะไม่คุ้มกับการที่จะชดเชย สุขภาพและก็สิ่งแวดล้อมที่สูญเสียไปนะคะ ดิฉันคงไม่มีเวลาลงรายละเอียดในเรื่องนี้ฉันอยากจะขอไปถึงอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของ ยุทธศาสตร์ที่ว่าด้วยเรื่องของ การจัดการเศรษฐกิจ ในการขยายตัวอย่างมีเสถียรภาพและยั่งยืนนะคะท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยเคยกล่าวถึงในงานสัมมนาทางออกวิกฤตโลจิสติกส์ไทยซึ่งจัดโดยกรรมาธิการในวุฒิสภานี้เองนะคะท่านบอกว่า ท่านจะมีเป้าหมายในการพัฒนาระบบโลจิสติกส์ให้มีต้นทุนลดเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะคะจากที่ปัจจุบันนี้เกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ปรากฏว่าเรามาดูงบประมาณนะคะในส่วนที่โลจิสติกส์ของเราเนี่ยนะคะยังกระทรวงคมนาคมได้งบ เฉพาะในสามกรมหลักๆนะคะคือกรมขนส่งทางบกกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบท จากปีห้าสามถึงปีห้าสี่เพิ่มขึ้นมาเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเพิ่มขึ้นมา สองหมื่นห้าพัน ล้านนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรายละเอียดทั้งหลายที่ดิฉันเห็นก็คือว่างบประมาณในส่วนของกรมทางหลวงทั้งหลายเน้นในเรื่อง